สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ จะเป็นลายดอกเทพพนมนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ สวยงามมาก ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ใช้ริบบิ้นนิดเดียวเองด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะเราใช้ริบบิ้นตาละคังเบอร์สองนะคะ เราจะใช้สองคู่สีค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ วันนี้เราใช้สีละสองเส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ ยี่สิบแปด เซนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดปลายแหลมในลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ ทั้งสองด้านนะ แล้วเราจะจับด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วทำการพับลงมาค่ะ สิบ เซนค่ะ เพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบตรงที่เราจุดที่เราพับนะคะ ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวางสามเส้นไว้ก่อนนะ ถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ ในลักษณะนี้นะ โดยให้เส้นเส้นสั้นอยู่ด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะ เราจะทำแบบสลับสีนะคะ จะใช้คนละสีนะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ เส้นสั้นยังคงอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราจะนำมาลอดจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลยค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะนำนะคะมาสอดนะคะ ผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งในลักษณะนี้นะคะ แล้วนำปลายของเส้นที่สามออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะดึงเส้นที่สี่กลับไปให้ชิดเลยนะคะ แล้วดึงเส้นที่หนึ่งลงมาได้ค่ะ แบบนี้นะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วเราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นด้านขวาก่อนนะคะ เราใช้ด้านขวาพับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เดี๋ยวพับลงมานะ เราจะมาสอดณจุดนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วสอดลงมาเลยค่ะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะเพื่อนๆ เราจะทำการล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เส้นสั้นนะคะ ทั้งสี่มุมนะคะ พับล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ หมุนนะคะ ใช้เส้นสั้นด้านขวาค่ะ พับลงมาสอดค่ะ นี้นะคะ หมุนนะคะ เส้นสั้นด้านขวานะคะ พับสอดค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายนะคะเส้นสั้นด้านขวานะคะ พับสอดนะคะ แล้วก็บีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกลีบกันนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เส้นด้านบนก่อนนะคะเพื่อนๆเราจะใช้เส้นด้านบนนะคะ พลิกมาทางด้านขวาในลักษณะนี้นะคะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วนำมาสอดด้านข้าง อย่างนี้นะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆริบบิ้นด้านบนนะคะพลิกมาทางด้านขวามาด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอดด้านข้างค่ะ ริบบิ้นออกมาตรงกลางตรงนี้นะคะแล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะ หมุนนะคะเพื่อนๆริบบิ้นด้านบนค่ะ พับมาทางด้านขวาด้านหน้านะ แล้วโค้งลงด้านล่างอย่างนี้นะคะแล้วมาสอดค่ะเอาใหม่นะ ริบบิ้นด้านบน พับมาทางด้านขวานะคะ โค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะคะดึงให้กระชับนะคะ หมุนมาทางซ้ายนะคะเพื่อนๆ เส้นด้านบนนะคะเราจะจับโค้งมาทางด้านขวานะคะมาด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่างค่ะแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะคะดึงให้กระชับนะคะแบบนี้นะ หมุนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะเพื่อนๆตอนนี้เส้นสุดท้ายจะมีอยู่สองเส้นนะเราเอาสีขาวมาพักเก็บไว้ก่อนนะคะเราจะใช้เส้นสีแดงนะคะ จับริบบิ้นนะคะพลิกมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วโค้งปลายลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะแบบนี้นะ ตอนนี้นะคะเราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะมุมไหนที่ยังไม่กระชับนะคะเราสามารถดึงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านในนะคะเพื่อนๆ กลีบด้านในคือตรงนี้นะคะด้านในนะคะก็คือตรงนี้นะ เรามาเริ่มนะคะโดยที่เราจะใช้ทางด้านซ้ายก่อน เราจะนำเส้นด้านขวากับเส้นด้านล่างเก็บลงมาพักไว้ก่อนนะคะ โดยใช้เส้นด้านซ้ายก่อนนะคะ เราจะจับเส้นด้านซ้ายพาดมาทางด้านขวาลักษณะนี้นะคะใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะคะนิ้วชี้ด้านซ้ายประคองไว้ เสร็จแล้วพับริบบิ้นลงมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วนำมาสอดช่องนี้นะคะ แบบนี้นะคะสอดช่องนี้นะคะตรงนี้นะคะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆริบบิ้นด้านซ้าย พับมาทางด้านขวา มือซ้ายนะคะเรามาประคองริบบิ้นไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นลงด้านล่าง พร้อมกับพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นที่ออกจะออกมาทางด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะ กดใช้นิ้วชี้ประคองให้เป็นรูปทรงกลวยได้นะคะ เสร็จแล้วหมุนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นมาทางด้านขวาใช้นิ้วชี้กดประคองไว้นะคะ เสร็จแล้วพลิกปลายลงด้านล่าง แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วสอดค่ะ แบบนี้นะเอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ใช้นิ้วชี้กดประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นเราโค้งลงด้านล่างลักษณะนี้ แล้วทำการพลิกริบบิ้นกลับด้านแล้วสอดค่ะ สอดจุดนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างตรงนี้นะคะเราจะทำการค่อยๆดึงค่ะใช้นิ้วชี้ ช่วยประคองนะคะ แบบนี้ได้นะคะ แบบนี้นะ หมุนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวาใช้นิ้วชี้ประคองไว้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงด้านล่างแล้วพลิกกลับด้านค่ะแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จะได้แบบนี้นะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายนะคะ ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวา นิ้วชี้กดประคองไว้ พับปลายริบบิ้นลงด้านล่าง พลิกริบบิ้นกลับด้านแล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เราดูว่ามุมไหนที่ไม่กระชับนะคะเราสามารถจัดแต่งได้อีกนะคะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะเพื่อนๆ บางมุมอาจจะยังดูหลวมอยู่อย่างนี้ค่ะเราดึงได้นะคะ ตอนนี้ริบบิ้นเราออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ แล้วเราจะทำการพับเก็บนะคะสอดปลายทั้งสี่มุมเลยนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะแบบนี้นะ หมุนนะคะ พับริบบิ้นสอดเก็บนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนนะคะ เราจะพับสอดเก็บเลย เส้นสุดท้ายค่ะพับสอดเก็บค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะตัดปลายออกนะคะ เวลาเราตัดปลายจะมีเส้นด้านล่างด้วยนะคะที่เป็นเส้นสั้นนี้เราตัดสองเส้นเลยนะคะเพื่อนๆระวังอย่าให้โดนกลีบข้างล่างค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเทพพนมนะคะ เพื่อนๆ ทำไม่ยากนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ